ถอดถอนกกต.และเอาผิดกกต.ครับ ปัญหานี้มีเยอะมากครับโชคดีที่ประชาชนนะครับเป็นคนเห็นแล้วก็ทักท้วงครับ แต่ตอนทักท้วงและเจ้าหน้าที่ก็ยอมรับนะครับว่าผิดเนี่ย มีคนลงเสียงไปแล้วมากมายครับ แบบนี้สามารถโกงได้เลย 100% ครับ กกต.รู้ล่วงหน้า 4 ปีงบประมาณหลายพันล้านดูงานต่างประเทศแต่ทำได้แค่นี้ควรถูกถอดถอนครับ ถอดถอนกกต.และเอาผิดกกต.ครับ กกต.รู้ล่วงหน้า 4 ปีงบประมาณหลายพันล้านดูงานต่างประเทศแต่ทำได้แค่นี้ควรถูกถอดถอนครับ และถ้าทำผิดจริงต้องถูกลงโทษครับ ใครอยากรู้วิธีถอดถอนนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ตัวอย่างของความไร้สมรรถภาพนะครับ เพื่อนผมเลือกตั้งที่เมืองนอกครับเลือกบัตร2ใบใช่ไหมครับพอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยต้องใส่ซองจดหมายครับ แล้วตอนปิดผนึกซองจดหมายเนี่ยเขาจะให้เซ็นกำกับครับ แต่แทนที่จะเป็นลายเซ็นของผู้ลงคะแนนเสียง กลับเขียนว่าให้เจ้าหน้าที่เป็นผู้เซ็น แบบนี้สามารถโกงได้เลย 100% ครับเพราะว่ามันสามารถแค่แกะซองขึ้นมาและสมมติว่าไม่อยากให้พรรคใดพรรคหนึ่งชนะใช่ไหมครับเห็นคะแนนปุ๊บเห็นเขาโหวตให้ใครก็ทิ้งนี้ได้เลยครับ รวมถึงเมื่อวานนี้เลือกตั้งล่วงหน้า ผิดเพียบเลยเช่นเขตไม่ตรงหรือมีคนลงทะเบียนแล้วแต่ไม่มีชื่อ เขียนเขตและรหัสบัตรเลือกตั้งผิด ข้อมูลผู้สมัครและพรรคไม่ครบ ปัญหานี้มีเยอะมากครับโชคดีที่ประชาชนนะครับเป็นคนเห็นแล้วก็ทักท้วงครับ แต่ตอนทักท้วงและเจ้าหน้าที่ก็ยอมรับนะครับว่าผิดเนี่ย มีคนลงเสียงไปแล้วมากมายครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคืนเนี่ยผมก็เลยลงชื่อนะครับถอดถอนกกต.ครับ ผ่านเว็บไซต์ change.org ครับ วิธีการง่ายมากนะครับก็คือพิมพ์เข้าไปคำว่าถอดถอนกกต.นะครับ กดปุ๊บมันก็จะมาที่เว็บไซต์นะครับ change.org ตรงนี้ครับแล้วเข้าไปตรงนี้ครับ แค่เมื่อวานวันเดียวเนี่ยนะครับมีคนลงชื่อไปแล้วล้านกว่าคนครับ แล้วคุณก็แค่กรอกชื่อนามสกุลอีเมลนะครับ นอกจากถอดถอนแล้วเนี่ยถ้าพิสูจน์ได้ว่า ทำผิดในหน้าที่หรือโกงเนี่ยต้องโดนลงโทษครับ เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยคนออกมาใช้สิทธิ์มากมายเลยนะครับแต่วันที่14เนี่ยจะมากกว่าหลายเท่าครับเพราะฉะนั้นทุกคนนะครับที่จะเลือกตั้งวันที่14นะครับแนะนำว่าต้องทำการบ้านล่วงหน้าไปอย่างดีครับ บัตรเลือกตั้งมี2ใบนะครับใบเขตแล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์ครับปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยมีชื่อพรรคมีโลโก้พรรคนะครับอันนี้ไม่ยากครับ แต่ใบเขตนี่คือไม่มีอะไรเลยครับมีแต่ตัวเลขครับ แนะนำว่าให้คุณเนี่ยเตรียมการบ้านล่วงหน้าไปเลยนะครับว่าคุณจะเลือกใครเขตไหน ถ้าไม่ชัวร์ผมแนะนำว่าให้คุณติดต่อไปที่พรรคนั้นเลยนะครับพรรคที่คุณจะเลือกนะครับ และก็ถามไปที่พรรคเลยครับว่าอยู่เขตนี้อยู่ตำบลนี้อำเภอนี้นะครับของคุณเนี่ย ผู้สมัครเนี่ยหมายเลขอะไรชื่ออะไร เพราะว่าถ้าคุณไปดูวันเลือกตั้งเลยเนี่ย อาจเจอปัญหาเหมือนเมื่อวานครับ คือชื่อผู้สมัครนั้นไม่ครบ หรือมีการเอาชื่อและรูปของผู้สมัครคนนั้นนะครับไปอยู่ใต้อีกคนหนึ่งครับ สุดท้ายฝากถามกกต.นะครับว่าคุณจะรับผิดชอบข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นทั้งหมดอย่างไร